สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ ก็กำลังเดินทางไปโรงเรียน <laughs> หนาวมากกำลังขับรถนะคะ วันนี้เช้านี้ สิบเก้า องศานะคะสมพอออกจากเฮือนก็เป็นทรงหนาวนะคะ ก็คือแบบอากาศเย็นมาก วันนี้นะคะ มีกิจกรรม ใส่ชุดปกติขาวครั้งแรก <laughs> โอ้ยแบบหน้าตาก็แบบโทรมมาก เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาเนาะพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็อากาศมันเย็นนะคะทำให้แบบผิวแห้งมาก สงสัยกินน้ำไม่พอด้วยแหละ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะอุ้ยหนาวจริงอ่ะทุกคน คือแบบมือเย็นอ่ะ เออ ขนาดใส่ชุดนี้ยังไม่สะเทือน <laughs> เออ หนาวจริงหนาวจังนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็เผื่อยังยังแต่งไม่เสร็จนะทุกคน ยังไม่ใส่อะไรนะ ช่ออันราชพฤกษ์ใช่ไหม <laughs> ใส่ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวไปให้ครูที่โรงเรียนใส่ให้ <laughs> เกาะแล้วมันไม่อยู่ ไม่รู้เกาะยังไง ลองยัดเข้าไปละ หรือว่าเขามีอะไรใส่อีกไหม มันก็เกาะใส่ร่องตรงนี้นะคะ รถติดนะคะ ตอนเช้านะคะ มันก็ไปไม่ได้ว่าจะออกสาย ว้าวว้าวนี่นี่ไปไปยาวไป ค่อยๆตอด <laughs> บรรยากาศยามเช้า อู้ยสิบเก้าองศาพี่น้องป้องป่าย มุกดาหาร เพราะว่าในรถเรามันจะมีอุณหภูมิอากาศข้างนอกนะคะป้าติโดสิบเก้าองศา <laughs> วันนี้ก็รีบมากนะคะ แต่ก็ยังสายอยู่ เพราะว่าเผื่อจะแต่งตัวเสร็จ ไปสิคะ คุณก็ไปสิคะพ่อตู้ โอ้ยผู้ใดละขี่มอไซค์มาท่าลมหนาวนี่ก็พอแห้งเด้อ โอ้ยหนาวมากหนาวมาก โอ้โหพัดโอ้โหเกิด นายกำลังเดินทางกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้าเช้า มารับอากาศหนาวที่มุกดาหารได้นะ <laughs> หนาวมาก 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 โอ้ยไม่ใช่แบบ กกอกจะ ประมาณ สิบกว่าองศาเนี่ยสิบสี่ สิบห้า สิบสอง มันบอกว่า อ่ากรมอุตุบอกว่าจะประมาณแบบถึงสิบองศาได้นะทุกคน นั่นแหละ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ครูติ๋วก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะ ก็วันวันแรกนะคะ ตอนที่ฉีดเสร็จก็ไม่เจ็บมากนะคะ แต่พอบ่ายๆมานะทุกคนมันก็จะเริ่มปวดแบบปวดมากอะ แล้วครูติ๋วก็ทานพาราไปนะคะ แล้วก็นอนนะคะ นอนตื่นขึ้นมาก็แบบเป็นยึมๆนะคะ เหมือนอาการเหมือนป่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ อ่าพอ ประมาณว่า ตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นก็ทานข้าวแล้วก็ทานยา ก็ปวดนะคะ รู้สึกปวด ยกอะไรไม่ได้ ขยับแขนไม่ได้ <laughs> แล้ววันที่สองอ่ะ ตอนดึกๆเนาะ ประมาณตีสองอ่ะ เวลามาตรฐานเลยนะคะ ก็คือแบบปวดมาก ก็คือแบบทะละ อ่ะ คือจะอดทนแล้วก็นอนอ่ะ ทุกคนนอนไม่ได้อ่ะ แล้วก็เลยต้องแบบ ตื่นขึ้นมากินยานะคะ หาอะไรกินรองท้องก่อน ทานขนมก่อน แล้วก็กินยาเข้าไป แล้วก็ค่อยได้นอนนะคะ เพราะว่าก่อนนอนครูติ๋วไม่ได้กินยา ครูติ๋วคิดว่ามันจะแบบหายไปเลยอะไรเงี้ย นึกว่ามันจะหายแบบอัตโนมัติอย่างนี้นะคะ ก็เลยกินยาพาราเข้าไป แล้วมันก็เลยหาย อ่า ไม่หายหรอก มันก็เลยดีขึ้น ตื่นเช้ามาก็ยังปวด แต่ก็ไปทำงานได้นะคะ ก็คือใช้ค่ะ มือขวาเนี่ยในการเข้าเกียร์ เพราะว่าเราเข้าเกียร์รถรอบเดียวนะคะ ก็คือตอน ตอนจอดกับตอนไปนะคะ แค่นั้นนะคะ เราก็เลยใช้ เพราะว่าแขนอีกข้างหนึ่งนี่คือแบบไม่ใช้งานไม่ได้มันปวดนะคะ คือแบบพอแบบจับๆแตะๆพวงมาลัยได้อยู่นะคะ แล้วก็ถนัดขวาเนาะ เพราะว่าเราฉีดด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เลยพอไปได้นะคะ แต่ทีนี้ อ่า พอแบบว่า ยังไงล่ะ พอวันที่สามนะคะ เริ่มดีขึ้นนะคะ ขยับได้มากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็น่าจะไม่เจ็บแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีอาการอะไร <laughs> ขอให้แบบปลอดภัยจากการฉีดวัคซีนครั้งนี้ ต่อสู้กับโรคระบาด แต่ไข้ป่วยมันก็แบบไข้ป่วยแบบยึมๆนะทุกคนนะ <laughs> มาสายมากเลยวันนี้ แต่งตัวก็จะแต่งตัวเสร็จ ใส่ชุดงามหรือมาสาย ตั้งแต่เป็นครูมาเพิ่งซื้อชุดตัวนี้นะคะ เพราะว่าแบบ <laughs> ไอ้นี่ คือแบบเราเราอยู่โรงเรียนไม่ใหญ่ไงทุกคน เราก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวเราแบบ ค่อยๆซื้อกลัวมันเก่าไงคะ ซื้อมาแล้วแบบทักมันตัวเล็กเผื่อเราอ้วนขึ้นไง มโนมโนว่าเราจะอ้วนขึ้นนะคะ แต่เราก็ไม่ได้อ้วนขึ้นนะคะ เราก็คงมาตรฐาน ความผอมของเรานะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ เอาเอาดอกไม้ไปให้ครูมุกหน่อยค่ะ สวัสดีครับ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนก็แบบขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ร่วมเดินทางมากับครูติ๋วในวันนี้นะคะ <laughs> ก็กิจกรรม ก็หลากหลายนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ชีวิตความเป็นครูทำได้ทุกอย่างค่ะทุกคน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปให้กับครูติ๋วสาวมานาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ